ไปเด้อไปเด้อ
พอกันยามแลงเด้อพี่น้อง
นาง
ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้วตะเวนก็ได้ หักช่วงนี้นะมันค่ำเร็วอยู่แล้วเนาะ
เออ
ข้าวเดียวพี่น้องเอ้ย
เออ เออสบายด
โดียอยู่กับแม่ย่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
พี่สาว ของแม่ย่า ร้านก็เล่นน้องเนยกับน้องราชานะเขาบ้านน้ำยาพี่น้องเอ้ย เขาเมืองบูทรงบูซาไต่พื้นไต่ไผ่ไว้ในเฮือน น่ะ อยู่แล้วเพิ่นก็เล่นเฮิงเติบ <laughs> เพิ่นไปฮุบเลยใส่แล้วหัว น่ะ
โอ้ย โอ้ยสั่งนี่กู หัวกากไอ้ไอ้ลูก ไอ้ไอ้ อ่ะน่ะ
น่ะ
โอ้ยกับตาจะเนาะ ไอ้วะ โอ้ย เอ้ยดูนะ ไอ้ไอ้ลูก ช่วงพ่อบอกตัวนี้เจ็บไม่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  ไม่ไม่ลูก โอ้ยลูก
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ สิส่งผ้าขาวให้ปู่เนาะเขาห้องหยังก็หยัง
อ่าส่งบอส่ง อันส่งเขาตอนแรง
ส่งข้าวตอนแลงเนาะ
ส่งเขาตอนแรง
ส่งข้าวตอนแลงให้ปู่ได้กินบัดนี้ ส่งไก่แล้วก็ส่งไก่ ส่งอยู่สามมื้อเนาะย่าจังวิทย์เนาะ
เออส่งสามมือเออ
มื้อแลงนี่สิส่งอยู่แจหัวนี้พี่น้องเขา แล้วก็มือต่อมากับผู้และแคมคันน้อง มือต่อมากับผู้
กกงัว
เออแคมของงัวยับลงไปยับลงไปเนาะย่า
เออ ลงไป
อืม
หมอไม่ไงลูก
แล้วเราก็ขึ้นไป เบิ่งของที่เราเตรียมไว้เนาะตอนเราเตรียมนะเราบ่ได้ถ่าย ของอยู่ของกิน เตรียมไว้ แต่ก็ยังบ่ทันได้ครบเพราะว่าย่ายังอัน เข้าบ้านแล้วก็ให้เราซื้อ เป็นพวกยาซองอะไรกระปอกกระไผ่นะ ของเรา คันเป็นเป็นแม่ยิงกับข้ามหมากเนาะ นี่พี่น้องพิธีทางบ้านเฮาบ่ฮู้ว่าคือกันบ่เนาะเฮ็ดคือกันบ่ บัด ไปฮอดแล้วเฮาก็เปิดเด้น้ำนมหมากไม้เนาะ ก็สิมีแจ่ว ผักเขาว่าใส่หยังบ่ต้องใส่จนว่านะก็ได้เห็นบ่ พอเป็นพิธีนะพี่น้องเอ้ย มีข้าวมีน้ำมีแจ่วอาหารการกิน ตัวนี้เราสิใส่เป็นลาบพี่น้องลาบขม ลาบแบบเรามักดิบก็ให้เราเป็นดิบเนาะ มาเพียนะ แต่ง ส่งอยู่สามมื้อมื้อแรกนี่สิเป็นแม่ย่ามื้อที่สองนี่ บ่ดาวเพิ่น บ่บ่ดาวกับเฮาเนาะ ว่ามื้ออื่นนี่บ่ดาวเพิ่นกลับมาเนาะ ช่วงค่ำก็น่าสิฮอด เดี๋ยวบัด สิไปจั่งสิเอาอันลาบมาใส่อีก ก็คือผ้าขาวนี่เนาะ เฮาส่ง แล้วสามมื้อเฮาก็ปาไว้เลยเนาะอันนี้แล้วแต่ ปาไว้อันนี้เลยทางพิธีทางเฮาเนาะ เขตบ้านเฮาก็งุ้มไว้ แม่ย่าออกมาก็ตะเวนตกดินแล้วก็ค่อยไปส่งไต่เทียนหยังไปเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยงุ้มไว้ โอ้ยถือใจเพิ่น มากัน มาก็ วันเวลาเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องเฮิงๆไปก็คอย อันน่ะไปแรกๆก็ คิดน้ำลาวอะไรเนาะ เบิ่งแย่งกันไปพี่น้องเอ้ย บ่ว่าไผเนาะ ทุกคนก็ต้องเจอทุกคนมีเกิดมี เจ็บมีตายอะไรพี่น้องไวหรือช้าเนาะโลกมนุษย์เฮา คอยแต่ปลอบใจย่าหั้นแหละสู้เอาเด้อย่าเด้ออดเอาบ่มีแต่เฮาว่าไผก็ต้องพบต้องเจอ ต้องพ้อบ่อยากตายก็ต้องตายหั้นแหละ บ่ดาวมาก็สิไคแน่อยู่ เราก็สิได้ เห็นหน้าลูกก็เสียหน่อยอยู่ตอนนี้ลูกก็ยังอยู่ไทย ถ้าบ่ดาวมาก็สิได้อบอุ่นไปอีก นี่ก็อยู่อยู่ไป แล้วอีกคืนหนึ่งบ่ดาวก็มาแล้วมื้ออื่นก็ได้ สิได้อยู่นำกันบัดนี้ เล่นกับย่า ใครเป็นแม่ย่าคนนี้แหละเพิ่นมานำก็มีหลายคนอยู่ช่วงแลงกันเนาะเพิ่นก็มานอนเป็นหมู่เป็นเพื่อนเนาะ ส่งข้าวส่งน้ำปู่ เดี๋ยวรอรับชมตอนไปส่งเด้อพี่น้อง
มา
ฮอดเวลาแล้วพี่น้องตะเวนตกดินแล้วแม่นแล้วไก่แล้ว
เอามามา ในสละอะไรพี่น้อง เอามามา
มา
พอมาอยู่นั่นเราต้องอยู่ในนั้นบ่
บ่ต้องห้องเด้อบ่ต้องห้องฝงใส่ขี้ดินโลดมันจังฮอดแม่เท่าแม่เท่านี่
เฮ้มาแล้วไป
ส่งยงส่งใกล้ก่อนเออ ยับยับเข้ามาอีกทางแจ้หัวพี่แม่เออ
เออฮะเขา
เจาะนมเจาะอันนะเปิดน้ำ
เจ๊บ่เกี้ยงบ่
อืม ตะเวนตกดินแล้วเด้ฮอด
จับออกบ่ หึ คือตั้งเฮาแล้วก็เจาะแล้วก็ตั้งไว้นี่
เออเจาะน้ำกะไข่
อืม
เทียนกะไต้
ป้าไว้นี่เลยเนาะ
ยาสูบกะไข่เออ
อืมนี่เด้ใครไว้
ยาสูบก็เอาออกมาโลดเออ
จูดเนาะ
จูดให้ไปน้ำในใส่กระโตก
เพิ่มแก้ก่อนแก้มาเกี่ยงก่อน ขนมกับแกอยู่
บ่ซับซ้ำนี่แล้ว มื้อหน้าอยากใส่ก็ใส่นั่นแหละมีนมมีหมากไม้ มีไข่ ได้อยู่ได้กิน
เฮ้ยไล่มาไปนะ
มื้ออื่นก็แจ้คันน้องแล้วมื้ออื่นก็ต่อไปก็คอกงัวหอดหันแล้วก็ใกล้บอนเพิ่นอยู่แล้ว
เบิ่งมือโอ้มากันดิ
มื้ออื่นก็ให้ลูกส่งมื้อสุดท้ายก็เฮาเขาเปลี่ยนกันให้สามคน
หมอดาวมากันหมอดาว
อืมเพื่ออยากกินน้ำผู้นั้นผู้นี้อยากได้กินน้ำเบิด หากบางคนกับผู้ได้ก็ ได้ละ เทียนก็ไต่ใส่กระตุกอะไรแม่
โอ้คุณแหละ
โอ้ยเหี่ยก่อน
กินก่อน
กินเลยอ้าว
อยู่ดอก
มันคือญาติไว้แท้บัดนี้
หิวน้ำไปแล้ววะ
หิวแห้งใช่ไหม
บ่หยาดลงก่อนหยาดน้ำมันเออให้มันถึกเชิงเชิงโลด
จะเอากระไผ่จูดก้นมันก็ได้
อืมให้กระไฟ
กลางนี้ นี่คือกระจุดจ้ะ
อืม
อืมมันจังไวเออ
เออตั้งไว้ป๊อก
ตั้งเนาะ ว่าไปจะอยู่เฮ้ยหมอนแท้
บ่เจ้าก็ตั้งไว้จังน้อยจะจังป้า
เออซื้อเหล้าโลด
อืม
เด้อค่ะโอ๊ต
ให้มันอยู่เลยมันไปต้อง
มากินเด้อ
จูดไหม
โอ้ยมันกระตุกมันบ่เพียงกันหั่นเด้
ไผพากระตุกน้ำมาที่ง่ายนะ
ฮะ ฮะ
ไผพากระตุกน้ำมาง่าย
นี่ นี่
เอาหยอดลงไป
เออ
อืมหาห้องบอกปะเนี่ย
ออกมาอีร้อยออกมาพี่เด้อห้อง
ขากอยู่
เอาใกล้ๆ
บอกเจ้าห้องบอกซื้อเหล้า
ขากอยู่
เปิดเปิดเปิดเออ
บริการ
เนยเนยมาพี่เนย
เด้อพ่อพี่ติ้วเอ้ยมากินข้าวเด้อมาส่งมาเยินเลย
อืม
มาอยู่มากินให้อิ่มให้พี่เด้อบ่ให้อึดบ่ให้หิวเด้อ
<laughs>
น่ามากินพี่ไม่นอนพี่อ่ะพี่
พอยัง
แล้วก็ต้มผักแล้วไข่ไก่ แล้วก็ดูดยาพร้อม ไม่ได้ยาชง
เด้น่ะยาซองก็มีอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมา
มาที่บ้านนะ
เด้อโตก็เอาของเจ้าก่อน
อืม พ่อใหญ่จีซูนามสกุล
นามสกุลชายแก้วเว้ย
ชายแก้ว
มาเด้อมาอยู่มากินบ่อึดบ่หิวเด้อ
เออกินซะปู่เอ้ยบัดนี้
กินได้มาเที่ยว
ร้านบอกกวนแล้วให้ปู่กินซะ เพิ่นอยากได้นมไปเอานมปะไปเอานมปะ
มาน้ำเด้อ
มา
มา
มามาบัดนี้
เออป้าให้ปู่กินบัดนี้
ไหนบ่ได้ยอมได้ฮะ
เออบ่ยอมเลยนี่
ปิดไว้โลดหัวนะมันสิไปเอาเลย มันก็คอยกินนั่นแหละพอดีมืดชุ่ม
อืม จะเป็นเป็นหน้าเป็น
บ่ไปสีคือตัวน้อยตัวใหญ่
เออเฮาให้กินเลยเด้
เออดีเลยนะ
อืม
เต่า
ป้าอีพอเขาเป็นส่งเขาอีพอเห็นเงาผักลีลอ เงาผึ่งวึ่งมาบางเทียน เลย
อืม
หิวเขาแห้ง เป็นเงาผึ่งวึ่ง เทียนนะมันจะหมอดเทียน
เอออย่าไปได้อฮะ
จ้าจ้า บาบาบา แม่ไปที่เที่ยนคือปีนเอง
อ้าวมันก็นั่นนั่นแหละ
มาพี่ลูก
บาบา
บ่บ่บ่มันสิล้มนะลูก น่ะแตง แตงแตง โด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  เปิดประตูหัวให้มันเข้ามาซะ เปิดให้มันเข้ามาซะ มึงล็อกไว้ปะเนี่ย มาพี่ห้ามบ่ไปเด้ มาไปไว้แล้วซ่าน้องสิไปเลย เออ ไอ้เพิ่นเพิ่น ฮ้อนก็ฮ้อนบ่
อยู่มันคือมันเดียวที่ไม่ได้แบบเลย อะไรก็ห้ามอู้
น้ำเห็น
เทียนลูก
เทียนมันคือล่มลงน้ำ บ่น่ะ
พากระตุกแกมันเปื่อยอยู่
น่ะคือบ่เห็นเทียนคือล่มลงเลย
ลก ตัวมันเดียว
ยังยัง
มีลมมีลม
ยังยังอยู่
มันบาง
ถ้วยมันต่ำลงเด้
อืม ตอนนั้นมันมีสองเอ็น สู้คนมันหลุดว่า อืมคนหลุด
ผู้จอบเบิ่ง
เหมือนนี้
บ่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 
พอดีที่มันเขาว่ากันนะ เป็นทางบ้านเฮาใช่ไหม มันจะสิพาส่งเขาสองมื้อ
ไปไปไป
ที่ส่งนะคะ เก็บมาส่งสุดท้ายแล้วก็ป้าเลยบอกที่เราไปบอกเขาว่า ไม่ใช่แล้วนะ อืม ของเราบางคนนะในเฮาแคมทางที่ภาษาต้องสำถวยต้องสำใบเห็น
อืม
เขาปะเลย ถ้วย น้ำทาง เป็นบางคนแบบคนส่งทวัดนี่จะเป็นตัวค่ะ สวยที่เราใส่นี่ นี่เลย วัดก็ได้ที่ได้ เป็น
อย่าโอ๊ย
หยิบเลย เป็นอะไร
ย่านนั่นเป็นนั่นพาใส่ผ้ากระตุกก็บ่อยากใส่ว่ะ
นอนรับอีกว่าเป็นแบบแค่ นอน
รับคือเก่าอะนะน่าเราบ่ได้มาเสียน
น่ะ
เอาผัวไปนำ
หมายความว่าในใด
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาส้ม ไปไปกินนมบัดนี้
เอานี่